สวัสดีค่ะคุณปรีค่ะ
ครูยุ้ยค่ะ
โอ้โห วันนี้อะไรเนี่ยระเกะระกะเลยเด็กๆเหรอเนี่ยอ้าวไม่ใช่
นั่นน่ะสิ อะไรเต็มโต๊ะเลย
<laughs> อะไรครับพี่ยุ้ย
อ่าวันนี้เรามีตุ๊กตามาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ
อ่า
กิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้ก็เกี่ยวกับ
ค่ะ ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
การเล่นของเด็กนะคะ มีมีเด็กผู้ชายมี
ใช่
robot ไปแล้ว มีหุ่นยนต์ มีรถ มีอะไรไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้เด็กผู้หญิงสมัครจะชอบเล่นตุ๊กตา
ใช่ค่ะ จะเป็นตุ๊กตาหมี
ในคุณ
ตุ๊กตารูปสัตว์อ่ะยกตัวอย่างตุ๊กตารูปสัตว์นะคะ
อ่ารู้สึก
มีอะไรบ้างคะ
อ่ะ
อ่ะของครูยุ้ยมีกระต่าย
อ่ะ
อ่ากระต่ายสีอะไรเอ่ย
นี่ค่ะ สีแดงค่ะ
ถูกต้องค่ะ กระต่ายสีแดง ของครูอารีมีรูปอะไรคะ
อ้าว น้องหมีค่ะ
หมีภู
หมีภูค่ะ
อ่า รูปสัตว์นะคะ ของครูยุ้ยมีกบ
อ่า
เคเรอบอบ
อ่า นี่อะไรทิกทิกเกอร์
อ่า
<laughs> ชื่ออะไรนะ
อ่า
อ่า
ชื่ออะไรคะ
โอ้ลืมไปแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้นึกออกแล้วตอนนี้นึกไม่ออกแล้วค่ะ ทิกเกรตทิกเกรตอ่า
<laughs> เออทิกเก็ตทิกเก็ต
ทิกเกรตนะคะ มีอะไรคะครูอารี
ทิกเก็ตลูกเป็ด <laughs> อ่าพี่ยุ้ย
อ่า มีรูปเป็ดด้วย ค่ะ
อะไรคะเนี่ยแต่ก่อนดังมากเลยนะ
กันกล้วยค่ะ
อ่า กันกล้วย
ช้างนะคะเป็นรูปสัตว์
ช้างช้างช้างอ่า
นอกจากรูปสัตว์แล้วก็ยังมีตุ๊กตาที่เป็นรูปคนนะคะ
ค่ะเด็กๆผู้หญิงชอบใช่ไหมคุณยุ้ย
อ่า ใส่ชุดกระโปรงแบบนี้นะคะกระโปรงยาวๆ
นะ โอ้โหสวยงามสวยงามสวยงาม
ตุ๊กตานะคะ ภาษาอังกฤษพูดว่าไงคะครูอารี
draw
doll
น่า
doll ตุ๊กตานะคะ
นะคะ หรือว่าตุ๊กตาที่เป็นแบบเชิดนะคะ puppet puppet
อ่า
อ่า
ตุ๊กตารูปคนค่ะ
อ่านี่นะ
อ่า
นี่ตุ๊กตาตุ๊กตาเล่นได้อันนี้ตุ๊กตารับประทาน
อ่ะที่มือครูอารีอะไรเอ่ยคะ อะไรคะ
อ๋อนี่ตุ๊กตา
เป็นหุ่นมือใช่ไหมคะ
บนมือค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยุ้ยสวัสดีค่ะคุณยุ้ย
อ่า สวัสดีค่ะครูอารี
สวัสดีเด็กค่ะ
สวัสดีค่ะเด็
อ่า
กๆอ่า
น่า
วันนี้พี่โปเอาตุ๊กตามาให้เด็กๆดูด้วยนะ อ่า
เนอะเราเรามีเยอะแยะเลยนะถ้าเด็กๆมาเนี่ยนะโอ้โหโดน
ใช่ค่ะ ชอบชอบกันทั้งนั้นเลย
โดนครูปรีกับครูยุ้ยหลอกตะลึงทั้งวัน
<laughs>
<laughs> ของเล่นเยอะเลยนะลูก
อ่า ของเล่นเนี่ยเขาเขาสื่ออะไรถึงเด็กๆได้บ้างคะครูอารี
ค่ะ
เด็กๆจะได้อะไรจากการเรียนเรียนรู้
จินตนาการค่ะแล้วก็ แบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรจำลองนะเรียนแบบเรียนแบบ
อ่าการการเขาเรียกว่าการเล่นใช่ไหมคะอ่าเล่น
เรียนแบบ การเล่นเนี่ยจำลองเหตุการณ์อะไรพวกนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยทำให้เกิดจินตนาการแล้วก็ แบบแล้วก็เล่นรวมกันแล้วยังมีความสุขด้วยนะคะ
อ่า
มีความสำคัญนะไม่ใช่
ของเล่นนะมีความสำคัญนะคะ
ค่ะค่ะของเด็กๆอะค่ะ
อ่า
นะอ่า
วันนี้นะคะ คุณครูก็มาแนะนำตุ๊กตา
ค่ะ
เด็กๆที่บ้านเด็กๆมีไหมคะ มีตัวอะไรเอามาอวดคุณครูบ้างนะ
นี่อ่าเอามาอวดเลยนะเอามาอวดได้เลยนะ
อ่าของคุณครูมีเยอะแยะเลย ของเด็กๆมีตัวอะไรบ้าง
จ้า นี่อยู่บนชั้นอีกยังไม่เอาออกมาหมดนะเนี่ย
มี เอ๊ะเด็กๆเขาชอบเอ่อเจ้าหญิงเอ่อที่ที่เป็น
ใช่ อ่าเจ้าหญิงอะไรนะ
เอ่อ
หิมะเดี๋ยวนี้ยังยังนิยมอีกไหม
อ่าชื่ออะไรครูยุ้ยลืมแล้ว
<laughs> เมื่อสองปี อ่าเตซ่า
อ่า
เอลซ่า
แล้วก็มีบาร์บี้
บาร์บี้
เด็กๆมีบาร์บี้ไหมคะเป็นตุ๊กตาผู้หญิงอ่ะมีไหมคะ
มีมีต้องมีทุกคนนะเด็กๆนะ
ถ้าเด็กๆมีเนี่ยเอามาอวดคุณครูบ้างนะส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ
เอามาอวดเลย ค่ะ ได้
ว่าเด็กๆเนี่ยมีตุ๊กตาแบบไหนเป็นหุ่นยนต์หรือเป็นตุ๊กตารูปสัตว์หรือเป็นรูปคนนะคะอ่า
นะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆเล่นไหมคะครูอารี
มีไหม เดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกรอบหนึ่ง
อื
เอาเด็กๆรู้จักก่อนสวัสดีค่ะ
ม อ่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนนะเดี๋ยวเจอกันอีกเราจะมาเล่นเกม
เมื่อกี้บอกว่าจะมีเกมอ่า
ค่ะ
เอ๊ะเป็นเกมอะไรเอ่ยคะ
ไม่บอก
คืออะไรคะ
ครูยุ้ยหันหน้าไป
หันหน้าหันหน้าทางไหนคะหันหน้าทางนี้เหรอคะ
เด็กๆคะเราจะ อะไรเงี้ยทางนู้น <laughs> เด็กๆให้เด็กๆเห็นครูยุ้ยไม่ต้องเห็นไปแกล้งครูยุ้ย
อ่า อ่า เด็กๆสามารถนำไปเล่นได้ใช่ไหมคะครูอาลี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้เรามายกตัวอย่างการเล่นกันนะคะ
อ้าวเด็ก อ่าครูยุ้ย
หันหน้าทางนู้นค่ะหันหน้าทางนี้ค่ะ
หันหน้าไป เด็กๆเห็นอย่างเดียว
ค่ะหันแล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวปุ๊บชุบชุบชุบเอาลักษณะนะ
ค่ะ
เอาครูยุ้ย
ค่ะ
ปรีนะมีตุ๊กตาอยู่สามตัวจ้าครูยุ้ยจ๋าอาหารมาได้จ้า
ค่ะ ค่ะ เจ๋
เด็กๆดูนะดูนะว่าเด็กๆจะเล่นได้ไหมเมื่อกี้ครูยุ้ยไม่เห็นหรอกว่าปรีใส่สัตว์อะไรลงไป
อ่า
เอาครูยุ้ยมือล้วงลงมาล้วงลงมาล้วงมา
เราจะใช้ประสาทสัมผัสนะคะก็คือการใช้มือสัมผัสแล้วบอกชนิดของสัตว์ที่อยู่ในเนี้ย
อ่ะ ค่ะ
มันคือตัวอะไร
เย้
อ่าเด็กๆมาช่วยครูยุ้ยนะ
เด็กๆเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมเด็กๆอย่าบอกครูยุ้ยเด็ดขาดเลย
มาช่วยครูยุ้ยนะคะอ่ะหนึ่งสองสามชึบ
อ่ะ มีอะไรบ้างครูยุ้ย
มีหูค่ะ
หูมันเป็นยังไงครูยุ้ย
หูใหญ่ๆค่ะ
เอา วิหูใหญ่ๆแล้วมีอะไรอีก
เดี๋ยวก่อนนะคะคำ
มีขาไหมมีขาไหม
โอ้มีขาค่ะ
กี่ขาคะ
หนึ่ง สอง
อุ้ย
สาม
อุ้ยเอาสี่อุ้ย
มีสี่ขา
มันยังไงอีกครูยุ้ยอ่ะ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 ทำ
เดี๋ยวก่อนนะคะคำคำก่อน
เอาสองมือเลยก็ได้เอาสองมือเลยก็ได้สองมือเลยก็ได้เอา
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันมีอะไรแหลมแหลมยื่นออกมาด้วยค่ะ
ฟัน <laughs> เออมีอะไรมีอะไรครูยุ้ย
แล้วเนี่ยยาวๆอะค่ะครัวลีเนี่ย
ยาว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 อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
มีสี่ขา
มีสี่ขา
อ่ามีหูใหญ่ๆเอ๊ะ
หูใหญ่ๆอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกดูดูดูจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องเป็นตัวอืม
อืมตะกี้เราออกมาแล้วนะอืม <laughs> ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
อื ม อื มตัวตัวอะไรดีคะอ่ะช้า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 
เด็กๆว่าอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ช้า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 งใช่ไหมคะ
จ้า อ่ะเดี๋ยวดูดูดูหนึ่งสองสาม
สอง ปิ้งเย้
อ่า <laughs> อ่าถูกต้องแล้วนะคะ
ช้างหูใหญ่ๆนะลูกนะ
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้ครูยุ้ยคงจะจับตรงนี้นะนะ
ค่ะ
นี่จับตรงนี้จับตรงนี้
จะไปโดนขาค่ะแล้วก็โดนหูค่ะ
อ่า อ่าเห็นไหมเอาอีกหรือเปล่าล่ะ
เอาเอาอีกสักหนึ่งตัวค่ะ
เอาครูยุ้ยหันหน้าไป
อาหันหน้าค่ะ เราเป็นคนดีค่ะเราไม่แอบดูค่ะเด็กๆ
ไม่แอบดูนะอย่าแอบดูเด็ดขาดนะครูยุ้ย
ปิดไว้ค่ะปิดตาไว้
เด็กๆเด็กๆยากมากเนี่ยเมื่อกี้จับขาได้แต่แม่
เสร็จหรือยังคะ
อ้าวนี่ชุบ
เสร็จหรือยังคะ
เอาเลยค่ะคุณยุ้ย
หนึ่งสองสามเจ๊เอ๋
อ่า
เอ๋
เอาลองดู
มานับนะคะหนึ่งสองสามล้วงเลยค่ะปึ๊บ เอ๊ะตัวมันเล็กๆอะค่ะ
ว่าแล้วลักษณะเป็นไงคะคุณยุ้ย
อุ้ย ก้นแหลมๆค่ะ
เอาก้นแหลมแหลมโอ้ก้นแหลมแหลม
อ้า มีคอยืดๆออกมาด้วยค่ะ
เอายีราฟมั้ง
อุ้ย มีปีกค่ะ
มีปีกเอายีราฟไม่มีปีก
เนี่ยค่ะเบนๆอย่างเงี้ยค่ะ
เอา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 
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมีขาค่ะ
อุ้ยเนี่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 ย
ขาสองขาค่ะ
เอา
เอ๊ะตัวอะไรเอ่ยมีขาสองขา
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ไก่หรือเปล่าไก่หรือเปล่าคะเด็กๆมาช่วยคุณยุ้ยหน่อยนะ
ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ เอาลองดูลองดูอ่ะปากปากปาก
เอ๊ะ ปาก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 อยู่ไหนเนี่ยปากอยู่ตรงไหนเนี่ย
เอาหนึ่งสอง
อุ้ยปากแบนๆค่ะ
เอ้าหมดเวลาทายชื่อเลย
อ่าไก่ค่ะ
อ่ะ
ไก่
ไก่ เอาอีกทีน่ะ
ไก่ไก่เอาอีกที
ไก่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 
ใช่ไก่ไหมคะลูก
เฮ้ยไก่ไก่
เออไก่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 ไปไปเป็ดเป็ดเป็ดค่ะเป็ดเป็ดเป็ด
อะไก่ เอาเป็ดเป็ดเป็ด หนึ
หนึ่งสอง
่งสองสาม
ปิ้งเย้
อ่า
อ่า
อ่าเพราะว่าเราเมื่อกี้เราเรามือเรียงอยู่
ขา สองขานะคะหนึ่งสอง
อ่าสองขา ปากแบนๆมีปีกด้วย
มีปากแบนๆด้วย ปีกค่ะ
อ่าเก่งมากคุณยุ้ย
อ่า ตบมือหน่อ
อ่า
ย
เด็กๆเอาไปเล่นได้ไหมคุณยุ้ยได้เนาะได้เนาะ
ได้ค่ะ เล่นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะถ่าย
อ่า
ลักษณะนะคะใช้สัมผัสที่ห้านะคะ
ประสาทสัมผัสอ่าอ่า
เด็กๆได้เรียนรู้สีด้วย
ได้ค่ะอ่า
อ่า ลูกเป็ดนะคะสีอะไรเอ่ย
อ่า อ่าสีเหลืองสีอะไรว่าไป
คุณพ่อคุณแม่สามารถตั้งคำถามได้นะสิ่งที่น้องหยิบขึ้นมา
ลักษณะ ลักษณะสัตว์นะ
อ่าแล้วก็สามารถบูรณาการโดยการนับเท้าได้นะคะเป็นตัวเลขเนาะเท้ามีกี่เท้าคะหนึ่ง
อ่า ค่ะ ได้ค่ะ อืม
สองนะคะปีกมีกี่ปีกคะหนึ่งสอง
อ่า ค่ะ อ่า
อ่าแล้วพี่ช้างนะคะมีเท้าเท่าไหร่คะ
สี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่นะ
อ่า อ่า
อ่า
ตุ๊กตาก็สามารถนำมาเล่นเกมได้ใช่ไหมคะครูอาลีเด็กๆก็จะได้ความสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณยุ้ย ค่ะ
อ่าวันนี้กิจกรรมของเราหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปต่อเคลื่อนไหวและจังหวะกันต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เรา
เด็กๆเล่นด้วยนะอ่า
เราจะมีการเคลื่อนไหว เกี่ยวกับช้างหรือเปล่าคะครูอาลี
อ่า เกี่ยวกับช้างเลยค่ะ
เกี่ยวกับช้างด้วยเหรอคะ
จะได้เข้ากันเลยค่ะตะกี้ตุ๊กตาช้างแล้วนี่เพลงช้างมาเลยค่ะ
โอ้ อ๋อ งั้นเราไปเคลื่อนไหวและจังหวะกันเลยค่ะ
ค่ะ อ้าว
ครูอาลีนำนะ
<laughs>
เดี๋ยวเราเต้นไปพร้อมกันเลยนะคะ
อ้าว
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะโตไม่เบาจมูกยาวยาว เรียกว่างวงสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ช้างตัวอ้วนนะช้างตัวผอม
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างช้าง
ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
เอางวงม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 า
อ่า
โอ้เก่งอ่ะเด็กเต้นตามด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้เห็นนะเนี่ยใช่ไหมคุณยุ้ย
อ่าเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเพลงช้างนะคะ
อ่าเต้นตามด้วยอ่ะ ค่ะ
อ่า ช้างมีลักษณะยังไงคะตัวใหญ่
อ่าตัวใหญ่
มีหู
มีหู
ใหญ่ๆแล้วก็มีงาใช่ไหมคะมีหางยาวๆด้วย
อ่า ค่ะ หางยาวๆด้วยนะ
อ่า ช้างร้องยังไงคะเด็กๆว้าช้างร้องแป้นแป้นนะคะ
ค่ะ อ่า อ่า และช้างยังเป็นสัตว์ประจำชาติไทยนะเด็กๆนะ
ค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปเคลื่อนไหวประกอบแทมเบอรีน
อ้าว ค่ะ
ต่อด้วยเพลงเป็ดเลยเมื่อกี้คุณยุ้ยจับได้เป็ดอ่า
เป็ด เอาไหนเป็ดทำหน้าไงคุณยุ้ย
เป็ดทำท่านี้ค่ะ
อ้าวน่ะน่ะน่ะเป็ดอ่ะเป็ดแบบนี้เลยนะเอาการชนกันนะ
เอาเข่าชนกันอย่างนี้นะลูกอ่า
อ้าวเอาไปเลยนะ
อ่ะพร้อมแล้วค่ะ
อ้า ว กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลม งเพราะในคลองมีเด็กๆด้วย
เด็กๆทำอะไรในคลองคะครูอาลี
เล่นเล่นกับเป็ดค่ะ
อ่า
เอาต่อไปเพลงไหม
อีกเพลงนึงค่ะเอาเพลงเกี่ยวกับสัตว์ดีไหมคะ
ได้ เอาเพลงอะไรคะพี่เอา
เอ๊ะเดี๋ยวครูยุ้ยนึกก่อนนะคะ
เอาเลยเอาเลย
เอาลิงไหมคะ
เอาลิงอ่ะ
อ่า
เอาลิงนะ
เอาลิงค่ะ
อ้าวลิงแล้ว
ทำให้เลยลูก
ลิงทำท่าไงนะ
ทำให้นี้ค่ะ
อะไรไงเนี่ย
นี่ค่ะ
อ่า
อ่า
อ้าวลิงแล้วก็ลิงจับจับ
ก็ลิง
รักก็รักจริงๆถ้าลิงไม่จับก็แปลว่ารักไม่จริง ลิงแล้วก็จับมือเสือ
โอ้
ใช่
เสียวบัวเลย
เสือก็จับมือลิงอ่ะจับอีก
เสือ อ่า
จับกันไม่เบื่อลิงจับมือเสือเสือจับมือลิง ลิงแล้วก็ลิงจับจับ รักก็รักจริงๆถ้าลิงไม่จับก็แปลว่ารักไม่จริง ลิงแล้วก็จับมือเสือ
เสือค่ะ
เสือก็จับมือลิง
เสือก็จับมือลิง
จับกันไม่เบื่อลิงจับมือเสือเสือจับมือลิง วู้
อ่า กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเป็นการผ่อนคลายให้เด็กร่างกายจะได้แข็งแรงด้วยนะคะ
ค่ะ นะ อ่า
วันนี้สนุกกันไหมคะ
เดี๋ยว สนุกค่ะเดี๋ยวคราวหน้าคุณยุ้ยฝากไว้เลยนะ
อ่า อะไรดีคะครูอาลี
ฝากไว้เลย แบบมีมีแบบมีเพลงแล้วอ่ะแต่มันต้องมีอะไรประกอบเพลงบ้างไงนะเอาอะไรดีอะคุณยุ้ย
โอ้โห อยากรู้อยากรู้ค่ะแล้วบอกตอนนี้จะเซอร์ไพรส์เหรอคะครูอาลี
เอาไว้คราวหน้าใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมีอะไร
เออ มีอะไรที่มันประกอบเพลงนะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาแต่งสวยๆกันไว้เต้นนะ
ตื่นเต้นแน่นะคุณยุ้ย เออ อุ้ยคราวหน้าติดตามเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเด็กๆติดตามคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
อ่า ค่ะ เวลาแล้วค่ะ